สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิว ต้องก็จะมารีวิวกล้วยหอมแคระนั่นเองค่ะทุกคนนี่ค่ะ สวยมากๆเลยละค่ะ แถมยังมีหน่อติดมาอีกนะคะสองหน่อค่ะ กล้วยหอมแคระค่ะทุกคนนี่ หน่อเขานะคะ มีอยู่สองหน่อค่ะ นี่ สวยมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว พบกับต้องอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องก็จะมารีวิวกล้วยหอมแคระให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองค่ะ ต้องนะคะก็ได้ไปเที่ยวที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นกล้วยหอมแคระนั่นเองค่ะ จึง ไปค้นหาพยายามไปหาตลาด ที่มีกล้วยหอมแคระนะคะ ต้องมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เลยได้ไปพบกล้วยหอมแคระนั่นเองค่ะ มีบริเวณด้านหน้าทางขึ้นพิพิธภัณฑ์นะคะ จะมีสวนกล้วยหอมแคระค่ะ จัดเป็นสวนไม้ประดับ ก็ได้เจอครั้งแรก แล้วก็มีคลิปรีวิวด้วยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ค่ะทุกคน ต้องก็เลยตามหากล้วยหอมแคระมานานแล้วนะคะ ตามหามาถึงสองปีเลยละค่ะ ปีนี้นะคะต้องไปเจอที่ตลาดนัดวัดพระเงินนั่นเองค่ะทุกคน กล้วยหอมแคระนะคะ เป็นไม้ปลูกภายในอาคารได้ แล้วก็ปลูกนอกอาคารได้ค่ะ เป็นไม้ประดับตกแต่งภายในนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆเลยละค่ะ เลี้ยงในบ้านได้ค่ะ ผลของกล้วยหอมแคระนะคะ จะมีรสชาติเหมือนกล้วยหอมเลยละค่ะ เป็นทั้งไม้ผล ไม้ประดับตกแต่งภายใน ปลูกในห้องได้ ปลูกในอาคารบ้านเรือนได้ แล้วก็ปลูกในคอนโดได้ แล้วก็มีผลให้เราได้รับประทานด้วยนะคะ หน่อเขาก็นี่ค่ะ มีการแทงหน่อออกมาสองหน่อแล้วนะคะ แต่ต้องยังไม่ได้แยกกอค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็นกล้วยหอมแคระกันชัดๆนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ด่างนะคะ นี่ค่ะ ส่วน ถ้ากล้วยหอมด่าง กล้วยหอมแคระด่างก็จะมีราคานะคะ หน่อหนึ่งก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทถึงแสนแล้วแต่ลายนะคะ สำหรับคนที่ประเภทเล่นกล้วยด่างนะคะ แต่นี่เป็นกล้วยหอมแคระนั่นเองค่ะ ก็ตลาดกล้วยหอมแคระตอนนี้นะคะ ก็ ราคาก็สูงเหมือนกันนะคะ ต้องซื้อต้นนี้มาในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าแพงมากๆเลยสำหรับต้องนะคะ แต่ต้องคิดว่ากล้วยเขาจะมีหน่อออกให้เราตลอดนะคะ ซื้อมา ก็คุ้มค่ะ ในตลาดนะคะ เดี๋ยวต้องจะให้ดูราคาล่าสุดตอนนี้นะคะ ว่าราคากล้วยหอม ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ราคากล้วยหอมแคระนะคะ ก็ดีดตัวขึ้นสูงมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นไม้กระแสนะคะ ราคาราคากล้วยหอมแคระตอนนี้นะคะ ก็เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยล่ะค่ะ เป็นราคาที่สูงมากๆเลยนะคะ สำหรับที่สำหรับใครที่อยากเก็บสะสมกล้วยหอมแคระก็อย่าลืมไปเก็บสะสมกล้วยหอมแคระกันนะคะตอนนี้มีราคาสูงมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆ แถมกินได้ด้วยล่ะค่ะ อัปเดตราคากล้วยหอมแคระนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาท แล้วแต่ฟอร์มนะคะ แล้วแต่ คนผู้บริโภค แล้วแต่ผู้บริโภคพอใจในสินค้านะคะ พอใจในไม้ประดับของแต่ละฟอร์ม แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ผู้ซื้อผู้ขายแลกเปลี่ยนกันนะคะ ความสวยงามกล้วยหอมแคระมีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้นั่นเองล่ะค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ จะมีความสูงแค่ หนึ่ง เมตรแค่นั้นเลยล่ะค่ะ ส่วน เส้นผ่าศูนย์กลางของต้นก็จะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เซนนะคะ กล้วยหอมแคระสามารถปลูกในกระถางได้นะคะ แล้วก็นอกจากเราจะเลี้ยงไว้ประดับบ้าน เราก็สามารถสร้างรายได้ไปด้วยได้ละค่ะ เพราะว่ากล้วยหอมนะคะ เขาก็จะออกหน่อมาเรื่อยๆให้เราได้เก็บผลผลิตนั่นเองค่ะ สังเกตดินปลูกนะคะ ก็จะมีแกลบค่ะทุกคน แกลบผสมมะพร้าว แล้วก็ ดินร่วนนะคะ นี่ค่ะ เกิดง่ายนะคะ ถ้าใบเขาเริ่มดำนะคะ ที่ต้องเลี้ยงไว้ในร่มนะ ต้องก็จะเอาน้อง ไปไว้ข้างนอกในอากาศที่ถ่ายเทนะคะ เดี๋ยวต้องก็จะแยกหน่อออกด้วย เพราะว่าน้องมีสองหน่อแล้วนะ จะแยกไปอีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ความสวยงาม เราเลี้ยงเพื่อเป็นไม้ประดับไว้ทานผลได้ แถมมาจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แถมยังมีรายได้ในอนาคตด้วยนะคะ นี่คือการสร้างรายได้จากสิ่งที่รักล่ะค่ะทุกคน ต้องก็เอาไอเดียการสร้างรายได้แล้วก็มารีวิวกล้วยหอมแคระให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ตอนนี้ราคาสูงมากๆเลยละค่ะ ตัวนี้น่าเก็บไว้นะคะ เก็บสะสมใน เก็บสะสมไว้ เพื่อปลูก เพื่อความสุขของเราละค่ะทุกคน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องจะมารีวิว จะมารีวิวไม้ฟอกอากาศ ไม้ด่าง บอนสี หรือไม้ดอกนะคะ ประเภทไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ